สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ชัยพล ดู ขุนพลวงแหวนรอบนอกที่ชัยพลนับถือเชิญเข้าบ้านจิกเรียกทนายของชัยพลแบบนี้ จะแหกปาก บอกพวกมันได้หรือยังว่าชัยพลเป็นคน ซานไปกราบขอให้ทนายมาช่วยคดีชัยพลไม่ได้จ่ายเงินจ้าง มันเริ่มไม่ไหวเข้าไปทุกทีแล้วนะชัยพล คนรอบตัวชัยพล ปากเป็นแบบนี้นี่เองคนดีๆถึงถอดใจจากชัยพล ซึ่ง โพสต์ดังกล่าวนะครับได้แนบภาพนะครับจากคอมเมนต์ Facebook นะครับ โดยมีคอมเมนต์ ที่มีข้อความดังนี้ครับ วันที่ลุงโดนจับมาดามเขาไปช่วยลุงนะแต่ถัดมานะครับบอกว่าอย่ามั่วตั้มเขาจ้างมันมา มาดามเข้ามาด้วยใจครับผมอยู่ในเหตุการณ์ถัดมานะครับบอกว่า สังคมอย่ามองแค่โลกโซเชียลใช่สู้พูดเม็ดไทยจบด็อกเตอร์เฮียเขาไปขึ้นประเทศ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใครจ้างทนายตั้มมาเท่าที่รู้น่ะลุงพลเป็นคนที่ไปขอให้ทนาย มาช่วยถัดมานะครับบอกว่า อย่างน้อยทนาย ชื่อว่าทำตาม วิชาชีพจรรยาบรรณครับตรงนี้น่ะชัดเจนครับถัดมานะครับบอกว่าบอกลุงไปเลยค่ะป้า ว่าให้พวก รอบนอกหาทนายให้ใหม่เพราะพวกเขากว้างขวางทั้งนั้นแหละอยากเห็นความหายนะค่ะ เพราะ ดูแล้วลุงลอยอยู่เหนือปัญหาเกินไปค่ะถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมุดไปโผล่ที่รัฐกกอกละถัดมานะครับบอกว่าอะไรกันนักกันหนาละทีนี้ พอกันทีตาพล อย่าอมสากอยู่ละจะพูดก็พูดปกป้องทนายบ้างสิ ลูกผู้ชายไวๆตาพล ความคืบหน้าล่าสุดจากกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ชัยพล คงต้องตอบแล้วล่ะค่ะ นกแสกด่าเมียชัยพลว่าเสนอหน้าแอบอ้างชัยพลมาเคลียร์ มาเข้าข้างน้อง โดยที่ชัยพลไม่รู้เรื่อง นกแสกยืนยันว่าคุยกับชัยพลแล้ว ชัยพลบอกว่าไม่รู้เรื่องเมียไปเคลียร์ให้น้อง แต่ยายแตนบอกว่าปรึกษากับชัยพลแล้วชัยพลให้มา ยายแตนมาเคลียร์ มีแต่ความจริงจากปากชัยพลนั่นแหละจะแจ้งได้ว่าตกลงระหว่างยายแตนกับนกแสกใครพูดจริง ชัยพล คงนิ่งอยู่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะต้องเลือกแล้วล่ะ นกแสกหรือยายแตนอีฉันก็จะได้เลือกถูกด้วยว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้ เขาด่าทนายของชัยพล ชัยพล ไม่อยากยุ่งอีฉันเข้าใจแต่นี่เขาด่าคนในครอบครัวของชัยพลนะคะ ออกมาปกป้องบ้าง ถ้า ยังเป็นหัวหน้าครอบครัว ผู้มีหน้าที่ปกป้องผู้หญิงของเรา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าควรออกมาปกป้องบ้างเหอะถัดมานะครับบอกว่า งานนี้ถ้าชัยพลไม่แสดงบทบาทสามีที่ดีและต้องปกป้องภรรยาก็ไม่ต้องเรียกว่าสามีผู้นำครอบครัวต้องมีความเป็นผู้นำการอยู่เฉยๆในเรื่องที่ควรจะชี้แจงแต่ไม่ทำก็ไม่สมควรช่วยเหลือถ้าชัยพลเห็นนกแสกมาดามลาเต้ดีกว่าเมียและทนายตั้มถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยครับต้องออกมาจัดการได้แล้ว มาด่าได้ไงเมียลุงทั้งคนถัดมานะครับบอกว่า จะออกมาไหมชัยพลเลือกมาเลยระหว่างเมีย กับอีนกถัดมานะครับบอกว่า ชัยพลถ้าไม่มีสมพรน่ะคอยอยู่ข้างๆจับมือเดินไปด้วยกันอยู่ไม่ได้มาถึงขนาดนี้หรอกนะ สำเนียกไว้บ้างควรออกมาปกป้องเมียตัวเองจากคนใส่หน้ากากด้วยนะฝากไว้ให้คิด ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับด่วนนกแสกสั่งสมุนบอยคอตสินค้าชัยพล และยายแตน หากน้าแต่ไม่กราบขอโทษให้ถูกที่คัน ให้เวลาแก้ไขไม่งั้นบรรลัยยันฝาบ้านฮ่าแหมนี่รับงานพี่เถยมาหรือเปล่าคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ารับงานไอ้แปะมาแน่ๆครับถ้าชัยพลไม่คิดจะออกมาทำอะไรบ้างก็ปล่อยเขาเถอะครับติดตามแค่เรื่องคดีก็พอถัดมานะครับบอกว่ากกอกการละคร ถัดมานะครับบอกว่าดูไลฟ์สดไอ้ด่างเมื่อกี้ทำไมลุงพล โทรหาไอ้ด่างจัดการเรื่องนี้ เสียงลุงพล เลยลองไปฟังครับเสียงลอดโทรศัพท์ออกมาเลยลองเข้าไปดู กันครับบอกว่ากลัวมาดามไม่จบแน่ถัดมานะครับบอกว่า อีฉันว่าถ้าชัยพลไม่กล้าออกมาพูดอะไรก็ออกหน้ามากราบลาเต้แทนเมียเหอะ กราบลาเต้ซะรู้แล้วรู้รอดเดี๋ยวลาเต้ไม่ช่วยคดีจะติดคุกไม่ช่วยซื้อของจะอดตายนะคะกราบเลยค่ะอีฉันน่ะหนับหนุนถัดมานะครับบอกว่า เขาออกมาโทรหาให้มุนีจัดการแล้วครับเมื่อกี้น่ะได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ลอดออกมาในไลฟ์สด เสียงลุงพลเลยครับป้าถัดมานะครับบอกว่าไปฟังดูแล้วไม่รู้กดไปหาแล้ววาง ให้โทรศัพท์กลับหรือเปล่านะเพราะอาการมันรอโทรศัพท์น่ะชัดมากถัดมานะครับบอกว่าสงสัยจังว่าทำไมชัยพล ถึงดูเกรงใจคนคนนี้จังถัดมานะครับบอกว่าแล้วนางจะทำได้หรือคะป้า ถ้าทำได้จริงน่ะนางก็ไม่ใช่คนธรรมดาที่ไหนธรรมดาคือนางใส่หน้ากากนี่แหละ ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าหน้าสดอย่างเราน่ะจะสู้หน้ากากไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ช่องข่าว YouTube หลายช่องมองว่าตำรวจตัดประเด็นเดินขึ้นเขาเองไปแล้วคำตอบคือใช่และไม่ใช่ ในการแถลงความคืบหน้าคดีครั้งแรก น่าจะตุลาปีที่แล้ว มีการประกาศตัดเรื่องเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองออกไปอย่างเป็นทางการโดยให้เหตุผล ประกอบทั้งในเรื่องของพลังงานไม่เพียงพอเด็กกลัวความสูงพ่อแม่ ยืนยันเอาเรื่องความชันมาอ้าง ทว่า หลัง หมายจับออกเพื่อเป็นการปรับบทให้เข้ากับผลชันสูตรและไทม์ไลน์ของชัยพล ทฤษฎีเด็ก ตะกายไปตายเองถูกทางเจ้าหน้าที่ พนักงานสอบสวน เอามาปรับใช้อีกครั้งเพื่อ 1. เข้ากับรอยหญ้าบาด กิ่งไม้ขูด เกี่ยวตามแขนขาแผ่นหลังที่พบบนศพชมพู่และผลการชันสูตรยืนยันว่า เกิดขณะยังมีชีวิตอยู่ 2. ให้เข้ากับไทม์ไลน์ที่หายไปหาคนยืนยันไม่ได้ของชัยพล มีเพียง10 กว่านาทีไม่สามารถจะพรากเด็ก และพาขึ้นเขารวดเดียวได้ 3. ให้เข้ากับตรรกะที่ค้นหาแล้วทำไมไม่มีใครเจอดังนั้น จึงมีการปรับบทปรับสำนวนเป็นพรากพลั้งมือทำร้าย เด็กหมดสติ นำไปซ่อนไปรับพระเด็กฟื้นและหนีจากที่ซ่อนเดินหลงขึ้นเขาชัยพลกลับจากรับพระ ไปที่ซ่อนไม่พบเด็กชัยพลเลยขึ้นเขาเพื่อพาเด็กไปทิ้งแต่ฟังดีๆบทใหม่ที่ยังพิลึกพิลึก ที่ว่าเด็กเดินไปตายเองแล้วชัยพลกับยายแตนไปอำพรางได้ยังไงไปถูกที่ได้ยังไง จะเห็นได้ว่าจะพยายามปรับสำนวนยังไง ช่องโหว่มีอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะ จุดเหตุจูงใจที่ชัยพลต้องไปรับพระแล้วนึกยังไงเดินตัด สวนยางไปพรากชมพู่เพื่ออะไรปลอ.
เซนาริโยนี้ มีเจ้าหน้าที่ให้ข่าวกับนักข่าวเอง